สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeaH GAMeRZ นะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Yoshi's Crafted World เจ้าไดโนเสาร์โยชิที่ออกตามหาอัญมณีของ Sun Dream Stone ในโลกแห่งงานประดิษฐ์ที่เต็มไปด้วย ศิลปะสร้างสรรค์นะครับ โอเคเราจะมาลุยกันต่อใน part ที่ 9 กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็สะสมอัญมณีได้ทั้งหมด 3 ชิ้นแล้วนะครับ โอเค มาลุยกันในด่าน Cardstock Carnival เลยนะครับ เทศกาลแห่งกระดาษแข็ง ในด่าน Spin Wheel Shuffle นะครับ การเดิน บนล้อหมุนนั่นเองนะครับ โอเคกด เริ่มเกมเลยกับด่าน Spin Wheel Shuffle Let's go โอเค เข้ามาในด่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน costume ที่เราไปได้มาจากการ ไขโหลกาชาปองนั่นเอง โอเค รู้สึกว่าจะมี โอ้โห ล้อหมุนนะครับ เป็นเลื่อน ไปตามเส้นนะครับ เส้นของ เสาที่ตั้งไว้ แล้วเราต้องกระโดดไปต่อให้ได้ เอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย นกเพนกวินเหรอ ตัวดำปึ๊ดเลยครับ แล้วก็มีเหรียญ มันโค้งมาตามลูกบอลสีเหลืองนะครับ ที่ทำเป็นเหมือนดวงไฟ ของงานเทศกาล โอเค พยายามอย่าให้ตกลงไปด้านล่างนะ ได้ Smiley Flower มันดึงดอกแล้วนะครับ โอเค กระโดดไปบนฝั่งแล้วก็มงสต็อก ไข่ไดโนเสาร์ไว้โจมตีคู่ต่อสู้แล้วก็เอาไว้เล็งยิงเจ้าก้อนเมฆ question mark นะครับ โอ้ยตรงนี้เป็นแท่น เป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับ มันจะเลื่อนกลับไปกลับมา ต้องระวังล่วงให้ดี และตรงโคมไฟสีเหลืองนะครับ ก็ยังมีไอ้เจ้านกเพนกวินตัวสีดำนะครับ มันเดินไต่ ไปเป็น ทางเดินวงกลมของมันเลย เอรู้สึกว่าจะมี Smiley Flower แอบซ่อนอยู่บริเวณนี้ เอานี่ไง <laughs> อยู่บน โคมไฟนะครับ ที่ห้อยอยู่ โอเค เก็บเหรียญ รูปไข่สีทองแล้วก็ เหรียญไข่ไดโนเสาร์สีแดงนะครับ จะได้โบนัสในตอนท้ายเกม เล็งไปที่ก้อนเมฆ question mark โอ้โห ได้เป็นเหรียญ สีทองแล้วก็สีแดงครับ อยู่ตามราง รูปตัวยูนะครับ แต่ว่ามันไม่มีแท่นเลื่อนมา เราก็จะลอยอยู่ในอากาศได้ไม่นานต้องระวังร่วงให้ดีด้วย มาที่จุด checkpoint นะครับ ดอกไม้กระดิ่ง Bell Flower โอเคขึ้นมาทางด้านบน อันนี้เป็นกล่องตัวเลขยิง ได้ไข่ไดโนเสาร์ มา3ใบนะครับ แล้วก็ขึ้นแท่น เลื่อนขึ้นมาด้านบน กระโดดเหยียบที่ โคมไฟนะครับ แล้วก็เหยียบไอ้เจ้านกเพนกวินตัวสีดำตีนะโอ้โห ได้เหรียญเพิ่มครับ เหรียญขนาดใหญ่นี่เก็บทีเดียวได้10เหรียญ อุ้ย Smiley Flower เก็บไปเลย ได้มาเป็น ดอกที่3แล้วนะครับ โอเค ดูดเจ้า Shy Guy เข้าไปในปากเพื่อทำการสต็อกกลายเป็นไข่ไดโนเสาร์นะครับ เฮ้ย มีจรวด missile ยิงมาจากทางด้านหน้าต้องระวังให้ดี เฮ้ยจะล่วงจะล่วงบินไอ้นะเหยียบหัวเจ้า Shy Guy ไปซะหน่อย แล้วเราจะขึ้นไปทางด้านบนยังไงวะเนี่ย ค่อยๆบิน โอ้โห กลับมาทาง ด้านล่างนะครับ แต่ว่ามีแท่น เลื่อนอยู่ เลื่อนด้วยฟันเฟืองนะครับ กระโดดขึ้นไปด้านบน ทีละ step โอ้โห ระวังจรวด missile ด้วย โอเค ต้องให้มันหมุนไปทางขวาเพื่อที่จะเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ กระโดดขึ้นมา ยิงเจ้าก้อนเมฆเก็บเป็น mini heart นะครับ แล้วก็จัดการ ดูดเจ้า Shy Guy มาสต็อกเป็นไข่ไดโนเสาร์ ของเจ้าไดโนเสาร์โยชินะครับ เอรู้สึกว่าจะมี Smiley Flower อยู่อีกหนึ่งดอกบริเวณนี้เอากระโดดไปชนในเจ้าเพนกวินนะครับ ตกลงไปมันเริ่ม กันใหม่เลย โอเคนี่ไงนาฬิกาเวลานะครับ ต้องทำลายลูกโป่งให้ครบ น่าจะได้ Smiley Flower อีกหนึ่งดอก ยิง โอ๊ย โอ้โหไข่ไดโนเสาร์หมดครับ ไม่ทันเวลาหรือนี่ มันจะหายไปแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้อดได้ Smiley Flower ดอกที่ 4 ของ ด่านนี้เลยนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา เก็บย้อนหลังได้ ดูดเจ้าชายกายไปก่อน แล้วก็ยิงไปที่ก้อนเมฆ question mark เก็บเป็น mini heart นะครับ มากันที่จุด checkpoint นะครับ โอ้โห มีเหรียญทองไข่ไดโนเสาร์ให้เก็บเต็มเลย โอเค ไปกันต่อที่ วงล้อเลื่อนนะครับ ระวังเจ้าจรวด missile ด้วย โอเค ต้องไปทางไหนวะเนี่ย ข้างล่างหรือข้างบน อ๋อ ต้องกระโดดไปเหยียบบนโคมไฟ โอ้ย อันนี้โคมไฟอันใหญ่เลย เจ้าเพนกวินเดินมาเป็นทิวแถวเลยครับ แต่ก้อนเมฆ question mark เราไม่มี ไข่ไดโนเสาร์สต็อกไว้เลยนะครับ เลยไม่สามารถยิงได้ ไปกันต่อ หมุนไปที่วงล้อ เป็นแท่นเลื่อนเลย โอ๊ย เกือบโดนจรวด missile ที่มันยิงมาจากป้อมปืนนะครับ มาจากมาริโอเลยนะครับ ไอ้จรวด missile นี้ โอเค ค่อยๆกระพือปีกบินไป มี Smiley Flower ซ่อนอยู่แต่ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะไหนลอง กลับไปสำรวจอีกสักทีสิ ก่อนที่เราจะเข้าเส้นชัย ผ่านไปในด่านนี้นะครับ ข้างล่างหรือเปล่า เอาไม่เจอครับ โอ้โห ดิ่งพระสุธาลงไปเลย เอาใหม่ค่อยๆบิน กระพือปีก หรือว่าต้องยิงไปที่ก้อนเมฆ question mark ก้อนนี้หรือเปล่านะครับ แต่เราไม่มีไข่ไดโนเสาร์สต็อกไว้เลย ทำให้ไม่สามารถโจมตีหรือว่ายิงเพื่อเก็บโบนัส ได้แต่ไม่เป็นไร เข้า เส้นชัยไปก่อนละกัน go เรียบร้อยครับ ผ่านไปแล้วในด่านที่1นะครับ ของ Cardstock Carnival นะครับ ในด่าน Spin Wheel Shuffle นะครับ ทางเดินล้อหมุนนะครับ โอเค เก็บ Smiley Flower ไปได้ทั้งหมด 4 ดอก แล้วก็ได้โบนัส ในการสะสม เหรียญทองไข่ไดโนเสาร์เกิน 100 เหรียญนะครับ ก็เก็บไปได้ทั้งหมด 5 ดอกนะครับสำหรับ stage นี้ โอเค มีด่านต่อไปเพิ่มขึ้นมาครับ ทางด้านบน เหมือนมีผ้าคลุม ผีหลอก แห่ด้วยกับด่าน Haunted Maker Mansion นะครับ คฤหาสน์ ประดิษฐ์ แห่งผีสิง โอเค เดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลย วันฮาโลวีนนะครับ มี pumpkin แล้วก็มี ghost ด้วยนะครับ โอเค let's go เข้ามาลุยกันในด่าน คฤหาสน์ ประดิษฐ์ผีสิงกันเลยโอ้โห รู้สึกว่าบรรยากาศมืดครึ้มแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าด้วยนะครับ เดี๋ยวดูดเจ้าชายกายมาสต็อกเป็นไข่ไดโนเสาร์ก่อน บริเวณนี้มีอะไรให้ เก็บโบนัสได้หรือเปล่าดวงไฟ ไม่ได้นะครับโอเคแต่รู้สึกเหมือนจะมี Smiley Flower ซ่อนอยู่บริเวณนี้ แต่ไม่ยักจะเจอนะครับโอเคไม่เป็นไร นี่แน่ ดูดมันเข้ามาในปากนะครับเจ้าชายกายเฮ้ยอ๋อ มันซ่อนอยู่ด้านบนนะครับเราต้องเปิด ทางออกแล้วก็ ขึ้นไปจากทางด้านล่างโอเค อยู่ๆก็ได้เฉยเลยเฮ้ยมีการแอบเหรียญ อยู่ทางด้านหลังก้อนหินนะครับไอ้เจ้าชายกาย กระโดดเข้าไปในคฤหาสน์ผีสิงเลยโอ้โห นี่มันแฟตชายกายนี่ นี่ก็เกมไอ้ อะไรนะฟอลกายหรืออะไรสักอย่างนะครับโอเค ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปด้านบนของคฤหาสน์ ใต้โต๊ะมีเหรียญไข่ไดโนเสาร์สีแดงนะครับอุ้ย มีเจ้า ผีสิงมาแอบอยู่ด้วยห้อยต่องแต่งต่องแต่งเลยเก็บ Smiley Flower ดอกที่2ครับ เจ้าชายกายแฟตอ้วนไอ้นะเอาเฮ้ยเก้าอี้ผีสิง มันขยับได้ครับ ไม่ใช่อะไรหรอกมันมีล้ออยู่ด้วย เดี๋ยวจัดการไอ้เจ้าแฟตชายกายก็ไอ้นะ ยิงที่ ก้อนเมฆได้เป็นเหรียญไข่ไดโนเสาร์สีแดงนะครับเฮ้ย มี เจ้า pumpkin แล้วก็เจ้า ghost and หัวกะโหลกด้วยนะครับ skull โอเค มาห้อยตองแต่งตองแต่งเอ้ามี บล็อก ที่สามารถสต็อกไข่ไดโนเสาร์ได้เอ้ยเราได้กุญแจมาหนึ่งดอกเหรอ โอเค น่าจะต้องเอาไปไขประตูที่ไหนสักแห่งนะครับ เดี๋ยวยิงไอ้เจ้า หัวกะโหลกก่อนเรียบร้อย ข้างในมีหีบสมบัตินะครับโอ้โหดีนะที่แอบเห็นพอดี ได้ Smiley Flower มาอีกหนึ่งดอกครับ นี่ไงประตูนี้ที่ล็อกอยู่ไขกุญแจที่เราเก็บได้ ดูดเจ้าชายกาย เก็บเหรียญทองไข่ไดโนเสาร์โอเค มันโผล่มาจากพื้นดินนะครับ ไม่หมดสิ้นสักทีเอา ตอนนี้เราต้องเล่นมินิเกมยิงหัวเจ้าตัวตุ่นนะครับ ไอ้นะเอาเฮ้ยยังไม่เดี้ยง ไอตัวใหญ่ต้องยิงหลายทีแน่เลย กลายเป็นสีแดงแล้วไอ้นะ ต้องยิงตัวเล็กให้โดนอีก2ตัว1ก่อนที่เวลาจะหมด2โอเคได้ Smiley Flower เป็นของรางวัล very good เดี๋ยวเล็งไปที่ เหรียญเจ้า ไดโนเสาร์โยชินะครับโอ้โห ก็จะได้ เป็นเหรียญไข่ไดโนเสาร์ที่มี จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับ มากันที่จุด checkpoint นะครับ ดอกไม้กระดิ่ง เฮ้ยตรงนี้มี Smiley Flower อยู่ด้านบน เหมือนจะมี กระป๋องอะไรเป็นผีสิงมางับงับงับอยู่ด้วยนะครับโอ้โหเมื่อกี้โดนมันโจมตีไปหนึ่งทีแล้ว น่าจะทำอันตรายอะไรมันไม่ได้หรือเปล่า งับอย่างเดียวเลยครับ กระป๋องผีสิงโอ้โห กระป๋องแตกอยู่ตรงกลางนะครับ กลายเป็นปาก แล้วก็ทำท่างับ โจมตี เรานั่นเองเก็บ mini heart แล้วก็ออกไปดีกว่า เฮ้ยมันมางับอีกแล้วโอ้โห ด้านล่างมีนาฬิกาก้อนเมฆ ต้องเก็บเหรียญสีฟ้าให้หมดก่อนที่มันจะหายไปแล้วเราก็จะได้ Smiley Flower อีกหนึ่งดอกครับ โอ้โหเก็บได้6ดอกแล้วจังหวะนี้ ด่านนี้มีทั้งหมด8ดอกเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าประตูที่เราจะออกไปจากห้องนี้ มันมีแม่กุญแจไขล็อกอยู่โอ้ยโดนไอ้เจ้าถังมางับอีกแล้ว ต้องกะจังหวะให้ดีนะเนี่ย ไม่งั้นเราจะขึ้นไปไม่ ได้นะครับ ต้องตามหาลูกกุญแจก่อน กระโดดขึ้นไป ระวังไอ้เจ้าถังด้วย มีถังสีม่วง มันก็คือเวลาที่มันใช้เหมือนกับ อันติเมตนะครับโอ้โหเพิ่มความเร็วในการงับนะครับ ถ้าเป็นถังสีฟ้าหรือสีน้ำเงินมันก็จะงับ ได้ปกติไม่เร็วมากโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆ โดนมันงับก็ร่วงลงมาด้านล่างเลยนะครับโอ้โห ค่อยๆกระพือปีกกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆตามช่องนะครับ แล้วก็เลือกดันโซฟาเป็นแท่นขึ้นไป กุญแจน่าจะอยู่ในหีบอันนี้แน่นอน ยิงไข่ไดโนเสาร์เปิดหีบนี่ไงได้กุญแจมาแล้ว เอ้ยหลบไอ้เจ้า ถังผีนี่ก่อนดีกว่าโอ้โหโยชิตัวสั่นเลย มันงับมาอีกแล้ว จะล่อมันยังไงวะเนี่ย ยิงได้ไหม โอเคขึ้นไปด้านบน เอา โดนงับจนได้ เดี๋ยวยิงก้อนเมฆ question mark ก่อน ได้เป็น mini heart 3ดวง โอเครีบลงไปกว่าโดนงับอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรมันเริ่มที่ด้านล่างพอดี ไขประตูออกไป บริเวณนี้ มี smiley flower ส่องแสงแล้วนะครับ เดี๋ยวลองหาซิว่ามันแอบอยู่ตรงไหน ที่ก้อนเมฆ question mark หรือเปล่า อ๋อ อยู่ข้างบนนี่เอง เราต้องเหยียบหัวไอ้เจ้า Shy Guy ที่มัน เหมือนเป็นค้างคาวหรือเปล่าวะ โอเคไม่มีก็ บินกระพือปีกเก็บเอาก็ได้ไม่ง้อนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ โอ้โห ซาตานนะครับ เอาเคียวเพื่อจะมาจัดการเราเลย เข้ามาในห้องอีกหนึ่งครั้งของคฤหาสน์ผีสิง โอ้โห ล้อของโซฟาเลื่อนอย่างไวอ่ะ แล้วก็โคมไฟนะครับ เป็นแท่นให้เรา กระโดดขึ้นไป มี smiley flower อีกแล้ว ส่องแสงแวบๆอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ที่ก้อนเมฆอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องขึ้นไปสำรวจนะครับ เพื่อที่จะเก็บ Smiley Flower ในด่านนี้ให้ครบทุกดอกเลยนะครับ เพราะว่า Smiley Flower ก็มีประโยชน์ในการที่เราจะสามารถผ่านใน ไปเล่นในด่านต่อไปได้นะครับ ถ้ามีไม่ครบตามจำนวน กับไอ้เจ้าลังกระดาษที่มัน ขวางทางเราอยู่ มันก็จะไม่เปิดด่านให้เราเข้าไปเล่นนะครับ โอเค ยิงเจ้า Fat Shy Guy ไอ้นะ ทางเดินก็โผล่ลงไปด้านล่าง มีหีบสมบัติยิง โอ้โห ได้เป็น เหรียญไข่ไดโนเสาร์สีแดงนะครับ ในแต่ละ stage ต้องเก็บให้ได้ทั้งหมด 20 เหรียญเลยนะครับ สีแดงถึงจะได้ โบนัสเป็น Smiley Flower 1 ดอกนะครับ ซึ่ง เหรียญไข่ไดโนเสาร์ สีแดงมันก็จะหายากกว่าสีทองนะครับ เอ้ยมี หีบสมบัติอยู่ด้านบนซ้ายมือ แต่ว่ามีไอ้เจ้า ถังผีสิงคอยงับเราอยู่ด้วย ยิงไอ้เจ้า Shy Guy สินอนอยู่ได้ เหยียบหัวมันเลยโอ้ยเหยียบหัวไม่เป็นอะไรด้วย เด้งดึงเด้งดึงเลยอะ โอเค ต้องหาวิธีขึ้นไปด้านบนให้ได้ ถ้าเราโดนไอ้เจ้าถัง ผีสิงมันงับ เราจะ ล่วงลงมาเริ่มที่ด้านล่างนะครับ ทำไงถึงจะล่อมันได้วะเนี่ย โอเค ให้มันลงมาที่ชั้น2เห็นเราแล้วยิงโอ้โหไม่ทันครับเจอมันเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงงับอย่างไวครับ ยังไงดีวะเนี่ย ตามหลังมันไปแล้วก็ยิงเลยแล้วกัน โอ้โห พอเปิดหีบได้กุญแจก็ตามมา ติดอยู่ที่ด้านหลังของ โยชิเลยนะครับ โอ้โหฟุกไปเลยงั้นเราก็ไม่ต้องล่อมันแล้วล่ะ แต่อยากจะยิงสักที รู้สึกว่าไม่สามารถ โจมตีมันได้นะครับไอ้เจ้าถังผีสิงงับงาบเนี่ย ขอลองสักทีสิ เล็งโอ้โห หรือต้องเล็งให้โดนหน้ามันนะครับ ถ้าโดนหลังมันอาจจะไม่ โดน damage นะครับ แต่ว่าทางไปมันอยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่มี ร่วงลงมาเหมือนเดิมครับ แล้วกุญแจนี้ต้องไปไขประตูตรงไหนวะ ลืมซะแล้ว เดินกลับไปสิ ลงไปด้านล่าง ตรงนี้ไม่ใช่ทางไปนี่ ทางไปอยู่ตรงใต้โต๊ะนี่เองโอเค เดินบันไดไป แล้วก็ไปตาม ทางเลยนะครับอ๋อนั่นไง ประตูที่ล็อกอยู่ทางด้านล่างเอา มีไอ้เจ้า กระดาษผี สิงมาแอบบังหน้าจอเราอีกโอเคไขกุญแจเปิดเข้าไปเลยลูกศรชี้ทางแล้วครับ ว่าไปทางนี้เอ้ยเจอไอ้ ซาตานไล่อีกแล้ว โดนเคียว ฟันหัวนะครับ แต่เราก็มาถึงเส้นชัย จนได้โก โอเค เย่ เรียบร้อยครับ ก็ผ่านในด่าน Haunted Maker Mansion นะครับคฤหาสน์ประดิษฐ์ผีสิงนะครับ ก็เก็บ Smiley Flower ไปได้ทั้งหมด7ดอกนะครับ พร้อมโบนัสอีก1ดอกเป็น8เลยนะครับโอ้โห ด่านนี้เก็บได้แบบ เยอะจริงๆนะครับ ตั้งแต่เล่นมาโอเค จะได้ไม่ต้องกลับ มาเล่นย้อนหลังนะครับ แล้วก็มีด่านใหม่โผล่ขึ้นมาทางด้านบนอีกหนึ่งด่านนะครับ กับด่าน Hoop Jump Hop นะครับ การ โยนเข้าห่วงแล้วก็กระโดดด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าด่าน Hoop Jump Hop มันจะเกี่ยวอะไรกับห่วงแล้วก็กระโดดนะครับเดี๋ยวเข้าไปลุยกันเลยกดโอเค เดี๋ยวมาเปลี่ยน costume เล็กน้อย เอาเป็น กล่องลังกระดาษแล้วกัน โอเค let's go Hoop Jump Hop ไปดูกันเลย โอเค รู้สึกว่าด่านนี้จะมีเวลาด้วยนะครับ เราจะต้อง กระโดดลอดห่วงสีแดงนะครับ ให้ได้มากที่สุด แล้วก็เก็บนาฬิกาเพื่อเพิ่มเวลานะครับ ถ้าเราทำคะแนนได้ 15,000 คะแนน เราจะได้ Smiley Flower 3 ดอกนะครับ ถ้า12,000 คะแนนจะได้ 2 ดอก และ 8,000 คะแนนจะได้ 1 ดอกนะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราต้องรักษาเวลาด้วย จะมีห่วง เป็นเส้นเชือกสีแดงนะครับ เราต้องกระโดดเข้าไป เพื่อทำการ เก็บคะแนนนะครับ โอเค ตรงนี้มีเชือกให้โหน แล้วก็ ต้องค่อยๆกระพือปีกเข้าไปในห่วงเก็บนาฬิกาเพื่อเพิ่มเวลานะครับ โอเค โหนเชือกแล้วก็เก็บ Smiley Flower ในด่านด้วยนะครับ นอกจากจะได้โบนัสในการทำคะแนนแล้วก็ยังมีให้เราเก็บสะสมในด่านด้วย โอเค เข้าไปในห่วง ตรงนั้นมีลูกโป่งนะครับ ที่ห้อย mini heart ไว้แต่เวลาจะหมดแล้วครับ 5 4 3 2 1 Time's up หมดเวลา เอา game over เลยเหรอ ถ้าหมดเวลา โอ้โห game over จริงๆด้วยนะครับ โอเค กด retry เข้าไปเริ่มใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลุยกันใหม่ครับ ในด่าน Hoop Jump Hop นะครับ มากับ costume ลังกระดาษดอกไม้ติดอยู่บนหัวด้วย โอเค ต้องใช้ความเร็วนะครับ เก็บนาฬิกาเพื่อเพิ่มเวลากระโดดเข้าห่วงไปด้วย เพื่อเก็บสะสมคะแนนนะครับ โหนกระโดด โอ้โห เหยียบหัวเจ้าชายกายพอดี เก็บนาฬิกา ต้องไปแบบ speedrun เลยนะครับ Smiley Flower เก็บไม่ได้ช่างมัน ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น กระโดดเข้าห่วง โอ้โห ไม่ทันครับ เราต้องเข้าจากทางด้านบน โอเค เวลาเก็บนาฬิกาเพิ่มเวลาเป็น 29 วิครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว กระโดดเหยียบเป็นแท่นหลอดไฟ โอเค กระโดดโหนไปที่เชือก แล้วก็เข้าไปที่ห่วงเชือกสีแดง เก็บ Smiley Flower สักหนึ่งดอกเป็นกำลังใจ โอเค เวลาเหลือ 9 8 เก็บนาฬิกา โอเค เพิ่มมาเป็น 29 วิใหม่ครับ โอเคทำภารกิจเข้าไปใน ห่วงเชือกสีแดง ตอนนี้ได้ คะแนนมาเป็น 7,000 นะครับ โอ้โห ยังไม่ถึงอันดับที่ 3 เลย เฮ้ย แย่แล้ว โอ้โหมีห่วงเพียบเลยต้องขึ้นจากทางด้านบนใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยจะทันไหมเนี่ยกระพือปีก ขออีกสักทีนึงโอ้โห ไม่ทันนะครับแต่ว่าเก็บนาฬิกาเพิ่มเวลาไว้ได้ โอเคเข้าไปใน ห่วงเชือกสีแดง โอ้โหเรียบร้อยมาถึง เส้นชัยนะครับแล้วก็เข้าไปอย่างสวยงามโก นึกว่าจะไม่ทันเวลาแล้วสิ เย้ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับได้สกอร์เป็น 12,000 แต้มนะครับก็ได้ Smiley Flower มา2ดอกพร้อมกับที่เราเก็บได้1ดอกนะครับแล้วก็โบนัสในการเก็บไข่ ทองคำที่เป็นเหรียญนะครับ โอเคเรียบร้อยครับกับด่าน Hoop Jump Hop นะครับ ซึ่งเป็นด่านที่มีการ จับเวลาด้วยนะครับโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะ แต่ก็เรียกไปรอบหนึ่งนะครับโอเคมีทางเดิน เพิ่มขึ้นมาให้ไปยังใน stage ต่อไปนะครับเราก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วกับด่าน Cardstock Carnival นะครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวขอบ ไขโหล เปิดไข่ กาชปอง costume ของเจ้าโยชิกันนะครับ เอาไปทั้งหมด5เหรียญเลย ปั่นให้ไหลออกมา ทั้ง5ใบเลยนะครับสำหรับไข่ไดโนเสาร์โอ้โห มาดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ลาเว่นนะครับเป็นเหมือนกับ ที่ให้เจ้านกอยู่นะครับอาศัยแล้วก็มีรถ รางด้วย Circus Prop นะครับโอ้โหเป็นพวกกองแล้วก็เป็นพวก ผ้าม่านของสวนสนุกนะครับ โอเคใช้เป็นราเว่นแล้วกัน เรียบร้อยนะครับในการเปิดไข่กาชปองนะครับโอเค เจ้าราเว่นนี่มันแปลว่านกขนาดใหญ่ที่เป็นพวกกานะครับไม่ใช่ นกเพนกวินนะครับที่ผมคิดไว้โอเค เราต้องใช้ Smiley Flower ทั้งหมด10ดอกเพื่อจะผ่านนะครับเอาไปเลยเจ้าลังกระดาษ ที่มีมิเตอร์ วัดมาตรความสุขด้วยนะครับ ขอบใจมาก ที่เจ้า ทำให้ฉัน สามารถ มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งฉันจะหลบทางให้เจ้านะเจ้าไดโนเสาร์ แล้วก็เปิดด่านใหม่ให้เจ้าเข้ามาผจญภัยด้วย ยินดีต้อนรับสู่ด่าน Chili Hot Isle นะครับ โอเค ไอตัวสีม่วงน่าจะเป็นนกเพนกวินจริงจริงๆแล้วไม่ใช่ไอ้ลาเว่นที่เป็นนกสีดำนะครับ โอเคก็เอาเป็นว่าในเกม Yoshi Crafted World ใน part ที่ 9 ผมก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แม้ว่า stage ในด่านที่เราไปเล่นนะครับ จะไม่ได้พบกับ อัญมณี ของ Sun Dream Stone ที่เราต้องการก็ตามนะครับ ก็เหลืออีก 2 ชิ้นเท่านั้นเราก็จะ นำกลับให้ Sun Dream Stone กลับมาสดใสเหมือนเดิมได้แล้ว อย่าลืมมาติดตามชมกันด้วย ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้เย่